Hello and welcome to a Daily Gospel Truth Bible Study.
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์ด้วยความจริงของข่าวประเสริฐนะครับ
In the last episode, I was talking to you about healing.
ในตอนที่ผ่านมานะครับผมก็ได้แบ่งปันกับคุณเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาโรคนะ ครับ
I showed you from the scripture where Jesus went everywhere healing the sick.
ผมได้เปิดเผยให้คุณเห็นจากข้อพระคัมภีร์นะครับว่าพระเยซูคริสต์ได้เสด็จไปโดยรอบเพื่อรักษาคนป่วยไข้ให้หาย
Thereby proving that it is God's will for us to be healthy.
และตรงนั้นก็เป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่าเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับที่อยากจะเห็นเรามีสุขภาพที่แข็งแรง
Nowhere in the Bible does it say that sickness, God created sickness as a friend of man.
มันก็ไม่มีตรงไหนเลยนะครับที่บอกว่าพระเจ้าได้สร้างความเจ็บป่วยขึ้นมาให้เป็นเพื่อนกับมนุษย์นะครับ
Actually, sickness is the enemy.
จริงๆแล้วความเจ็บป่วยเนี่ยถือว่าเป็นศัตรูต่างหาก
And so we need to learn how to stand against sickness and disease.
เราจำเป็นต้องเรียนรู้ว่าเราจะต่อต้านกับความเจ็บป่วยและโรคภัยไข้เจ็บอย่างไร
Not only with medicine,
ไม่ใช่ด้วยแค่ยาอย่างเดียวนะ ครับ
but also with our faith.
แต่รวมไปถึงความเชื่อของเรา ด้วย
So we need to develop our faith in the area of God's will to heal.
เราจึงจำเป็นต้องพัฒนาความเชื่อของเราในเรื่องว่าเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับในการที่จะรักษาเราให้หาย
And so many Christians somehow believe
Christian หลายๆคนนะครับมีความเชื่อว่า
that sometimes God sends sickness and disease to people, puts sickness upon people
บางครั้งพระเจ้าเองก็ได้ส่งความเจ็บป่วยโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาในชีวิตของมนุษย์
for a mysterious purpose,
เพื่อจุดประสงค์ที่อาจจะเข้าใจยากของพระเจ้านะครับ
to humble that person,
หรืออาจจะทำให้คนคนนั้นมีความถ่อมใจกับพระองค์มากขึ้น
to teach that person something.
หรือว่าต้องการที่จะสอนอะไรบางอย่างกับคนคนนั้น
Interestingly, it's a very widespread belief system in the body of Christ.
มันก็เป็นอะไรที่น่าแปลกใจว่าตรงนี้เป็นความเชื่อที่แพร่กระจายทั่วไปในพระกายพระคริสต์เลยนะครับ
I don't know how that belief system started, where it started.
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าระบบความเชื่อแบบนี้เนี่ยมันเริ่มได้ยังไงแล้วก็เริ่มมาจาก ที่ไหน
But now it is so deeply rooted in some Christians
แต่ตอนนี้ความเชื่อตรงนี้มันก็เหมือนกับออกรากลึกลงในความเชื่อของ Christian บาง คน
that when they hear teaching about God's will to heal,
เมื่อเขาได้ยินเกี่ยวกับว่าเป็นความประสงค์ของพระเจ้าที่ต้องการรักษาเขาให้หาย
there's a wall in their mind.
มันก็เหมือนมีกำแพงที่กั้นขวางขึ้นมาในความคิดของเขาเลย
They find it hard to have faith for healing from God.
และเขารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องยากที่เขาจะเชื่อว่าพระเจ้าต้องการรักษาเขาให้หาย
Because that wall has been built for so long.
เพราะว่ากำแพงความเชื่อที่ผิดนั้นมันถูกสร้างขึ้นมาจนเรียกว่ามีความหนามาก แล้ว
And so the question is, does the sickness come from God?
ความเชื่อที่บอกว่าความเจ็บป่วยนั้นมาจากพระเจ้า
If it does not come from God, where does it come from?
อ้าวถ้าไม่มาจากพระเจ้าแล้วจะมาจากที่ไหนกันล่ะ
Many Christians believe that, well, God is all-powerful.
Christian หลายๆคนก็เชื่อว่าพระเจ้าเปี่ยมไปด้วยฤทธานุภาพ
So surely everything that comes into our life must be His will.
แน่นอนว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราก็ต้องเป็นน้ำพระทัยของพระองค์อยู่แล้ว
That kind of mindset is very dangerous.
แนวความคิดแบบนี้เป็นสิ่งที่อันตรายมากๆเลยนะ ครับ
To believe that everything that happens in our life must be because it is God's will.
การที่เราเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราน่าจะเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าอย่างแน่นอน
No, my friend, everything that happens in our life
จริงๆแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา
is not necessarily because God willed it to happen in our lives.
มันก็ไม่ใช่เสมอไปว่าพระเจ้าอยากจะให้เกิดแบบนั้นหรอกนะครับ
Think about this.
คุณลองคิดดูนะ ครับ
There are many wrong things, there are many bad things that happen in the world.
มันมีสิ่งไม่ดีสิ่งที่ผิดซึ่งเกิดขึ้นบนโลกของเราเนี่ยมากมาย
And if all these things happen because God willed it,
และถ้าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นเพราะว่านั่นคือน้ำพระทัยของพระเจ้า
then it seems like God and the devil is working together.
ก็ดูเหมือนกับว่าทั้งพระเจ้าและมารจับมือทำงานร่วมกันอย่างนั้นหรอ
Good and evil is working together.
ดูเหมือนสิ่งที่เป็นความดีกับความชั่วร้ายกำลังทำงานร่วมกันหรือเปล่า
Light and darkness is working together.
ความมืดกับความสว่างกำลังทำงานด้วยกันหรอ
There are many things that happen in the world and in our lives that is not the will of God.
มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นในโลกและในชีวิตของเราซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ได้มาจากพระเจ้าเลย
If a man committed adultery,
ถ้าผู้ชายคนนั้นเนี่ยล่วงประเวณี
that doesn't prove that God willed it to happen.
ก็ไม่ได้เป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่าโอ้มันเป็นความต้องการของพระเจ้าที่จะให้เกิดแบบนั้น
If somebody, drove while drunk and got an accident, it doesn't mean God willed it to happen like that.
ถ้ามีบางคนเมาแล้วขับนะครับในที่สุดเนี่ยประสบอุบัติเหตุก็ไม่ได้บ่งบอกว่าเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าที่อยากจะให้เขาประสบอุบัติเหตุนะครับ
If someone did not use money wisely and then got into a huge debt, it's not because God willed it to happen.
ก็ไม่ได้หมายความว่าคนคนนี้เนี่ยใช้จ่ายเงินอย่างฟุ่มเฟือยโดยไม่มีสติปัญญาและในที่สุดก็เป็นหนี้มากมายแล้วมันจะสรุปว่าเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าที่อยากจะให้เกิดขึ้นนะครับ
What I mean to say is that many wrong things happen in our life because of our choices too.
คือสิ่งที่ผมอยากจะสื่อให้คุณเข้าใจก็คือคุณอย่าลืมนะว่าหลายๆสิ่งไม่ดีที่เกิดขึ้นในชีวิตหรือในโลกของเราบางครั้งมันอาจจะมาจากการตัดสินใจของเราด้วยเหมือนกัน
And some things happen
มันมีบางอย่างเกิดขึ้น
because it's a direct attack of the enemy.
เพราะมันเป็นการโจมตีที่มาจากศัตรูของ เรา
And it's in the same in the area of sickness and disease.
และก็รวมไปถึงในเรื่องของความเจ็บป่วยและโรคภัยไข้เจ็บเหมือนกัน
So God is never, ever the author of sickness and disease.
พระเจ้าไม่เคยเป็นผู้ที่เหมือนเป็นต้นกำเนิดหรือเป็นผู้ที่สร้างความเจ็บป่วยใดๆขึ้นมาทั้งนั้น
Well, you might say, but in the Old Testament, we see, God sent sickness on people, God sent sickness on Egypt.
คุณอาจจะบอกว่าอ๋อในพันธสัญญาเดิมก็เห็นมีว่าพระเจ้าเนี่ยได้ส่งโรคภัยไข้เจ็บหรือความเจ็บป่วยเข้ามาในผู้คนของพระองค์หรือในอียิปต์
Now remember this.
ให้คุณจำไว้นะครับ
Every time it happened,
ทุกครั้งที่เกิดขึ้นเนี่ย
it was a judgment.
มันคือการพิพากษา
It was not a blessing in disguise.
มันไม่ใช่เป็นพระพรที่แอบแฝงอยู่ในชีวิตของเรา
It was always a judgment.
แต่มันเป็นการพิพากษาอยู่เสมอ
Because they lived under the law.
เป็นเพราะพวกเขามีชีวิตอยู่ภายใต้ธรรมบัญญัติ
Right? And under the law,
และภายใต้ธรรมบัญญัติ นี้
if you don't obey the law 100%,
ถ้าคุณไม่สามารถจะปฏิบัติตามธรรมบัญญัติได้ครบถ้วน 100%
the law has a right to cause curse in your life.
ธรรมบัญญัติก็มีสิทธิ์ที่จะสาปแช่งคุณ
And so curse cannot come from God because God doesn't have any curse.
คำสาปแช่งไม่มีทางที่จะมาจากพระเจ้าเพราะพระเจ้าไม่มีคำสาปแช่ง
Curse came from the kingdom of darkness into the world through the fall of Adam.
แต่คำสาปแช่งเนี่ยเข้ามาในโลกนี้โดยผ่านทางการทำผิดของอาดัม
So when people disobeyed God or disobeyed the law,
ดังนั้นเมื่อผู้คนเนี่ยไม่เชื่อฟังพระเจ้าหรือไม่ปฏิบัติตามธรรมบัญญัติ
they move out of God's protection.
แสดงว่าเขาก็ได้ก้าวออกมาจากขอบเขตการปกป้องของพระเจ้า
And the judgment of the law comes upon them.
ดังนั้นเนี่ยการพิพากษาที่มีอยู่ในโลกนี้มันก็เข้ามาในชีวิตของเขา
And sickness and disease is part of that judgment.
แล้วความเจ็บป่วยโรคภัยไข้เจ็บมันก็เป็นส่วนหนึ่งในการโดนพิพากษา
God did not open the door for curse in the world.
แต่พระเจ้าไม่ได้เป็นผู้ที่เปิดประตูให้คำสาปแช่งเข้ามาในโลกนี้นะครับ
Curse came in through Adam.
แต่คำสาปแช่งเกิดขึ้นโดยผ่านทางอาดัม
So it was never God's will
ดังนั้นจึงไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้าเลย
for sickness and disease to destroy people's lives.
ที่จะให้ความเจ็บป่วยหรือว่าโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาทำลายชีวิตผู้คน
But in the old covenant,
แต่ในพันธสัญญาเดิมนะครับ
sickness and disease was part of the judgment for breaking the law.
คำสาปแช่งหรือโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งในการถูกพิพากษาเพราะเขาทำผิดธรรมบัญญัติ
They did not have a redeemer at that time.
ในช่วงเวลานั้นพวกเขาเองยังไม่มีพระผู้ไถ่นะครับ
Jesus had not come yet.
เพราะพระเยซูคริสต์ยังไม่ได้เสด็จมา
Jesus did not pay the price yet.
พระเยซูยังไม่ได้มาจ่ายราคาชดใช้หรือว่ารับคำพิพากษาไปแทน เรา
See, they lived in a different, different covenant.
เราต้องไม่ลืมนะคะว่าพวกเขามีชีวิตอยู่ภายใต้พันธสัญญาที่แตกต่างจากเรา
But now we are in the new covenant.
แต่ตอนนี้เมื่อเราอยู่ในพันธสัญญาใหม่แล้ว
Jesus fully obeyed the law for us.
พระเยซูคริสต์เป็นผู้ปฏิบัติตามธรรมบัญญัติแทนเราอย่างครบ ถ้วน
He fulfilled the law.
พระองค์ทำตามครบทุก ประการ
He took our judgment on the cross.
พระองค์รับการพิพากษาของเราไปที่กางเขน นั้น
He took the curse of the law upon himself.
และพระองค์ก็รับเอาการถูกสาปแช่งของธรรมบัญญัตินั้นไปจากเรา
And he redeemed us now and forever.
และพระองค์ได้ไถ่เราให้หลุดพ้นออกมาตลอดไปชั่วนิจนิรันดร์
So now,
ตอนนี้นะครับ
sickness and disease does not come into our lives as judgment.
ความเจ็บป่วยและโรคภัยไข้เจ็บไม่ได้เข้ามาในชีวิตของเราหรือเกิดขึ้นกับเราเพราะว่าพระเจ้ากำลังพิพากษาเรานะครับ
God doesn't use sickness and disease to teach us to be humble.
พระเจ้าไม่ได้ใช้ความเจ็บป่วยหรือโรคภัยไข้เจ็บในการมาสอนบทเรียนเราหรืออยากจะทำให้เราถ่อมใจ
There's no scripture in the New Testament to prove that.
มันไม่มีข้อพระคัมภีร์ตรงไหนในพระคัมภีร์ที่พิสูจน์ให้เราเห็นความเชื่อแบบนั้นเลยนะ ครับ
We are humbled by the grace of God.
แต่เราถ่อมใจกับพระเจ้าเพราะเราได้รับการเปิดเผยได้รับประสบการณ์กับพระคุณของพระองค์
We are humbled by the goodness of God.
เราได้ถ่อมใจกับพระองค์เพราะเราเห็นความดีของพระเจ้า
We become humble in our lives
เรากลายเป็นผู้ที่ถ่อมใจกับพระองค์ในชีวิตของเรา
when we see that God did everything for us
เมื่อเราเห็นว่าพระเจ้าเป็นผู้ยอมทำทุกอย่างให้กับเราจริงๆทั้งๆที่เราไม่สมควรจะได้รับอะไรแบบนั้นเลย
when we did not deserve at all. And so God teaches us through His Word,
พระเจ้าสอนเราโดยผ่านทางถ้อยคำของพระองค์นะ ครับ
not by putting sickness and disease in our lives.
ไม่ใช่โดยการที่ใส่ความเจ็บป่วยหรือโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาในชีวิตของ เรา
See, this is important because
ตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะ
Some of you listening now, you may have believed that, well, this sickness I have
มีบางคนที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้อาจจะรู้สึกว่าความเจ็บป่วยที่ฉันเป็นอยู่
must be from God.
ต้องมาจากพระเจ้าแน่ๆก็ต้องเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าแหละ
It has to be the will of God. He's trying to teach me something.
แสดงว่าพระองค์กำลังพยายามสอนอะไรบางอย่างกับฉัน
Or he's punishing me for something.
หรือว่าพระองค์กำลังลงโทษฉันสำหรับสิ่งที่ฉันทำ
Or he's trying to humble me.
พระองค์พยายามทำให้ฉันถ่อมใจ
If you believe those things,
ถ้าคุณเชื่ออะไรแบบนั้น
there's no scriptural support.
มันไม่มีการสนับสนุนที่มาจากพระคัมภีร์เลยนะครับ
Jesus paid the price for you at the cross.
เพราะพระเยซูจ่ายราคาชดใช้ทุกอย่างให้คนหมดแล้วที่กางเขนนั้น
And he redeemed you from the power of sickness and disease.
และพระองค์เองก็ได้ไถ่คุณให้หลุดพ้นจากอำนาจของความเจ็บป่วยและโรคภัยไข้เจ็บทุกชนิดด้วย
We'll look at Job 2:7.
เราจะมาดูในโยบนะคะบทที่2ข้อที่7
Many people just skim through the surface when they read the book of Job.
หลายๆคนอาจจะอ่านหนังสือโยบแล้วก็อ่านแบบผ่านๆไปนะครับ
And then they come up with a wrong doctrine
แล้วเขาก็เลยอาจจะตีความหมายอะไรตรงนี้ผิดไปด้วย
that say that everything that happened to Job, God did it.
เขาก็สรุปว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของโยบเนี่ยเป็นเพราะพระเจ้าเป็นผู้กระทำมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่โตพอสมควร
It's a big topic. But let me focus on one thing here in Job 2:7.
แต่ผมอยากจะให้คุณได้ดูในโยบบทที่2ข้อ7นี้นะครับ
Notice Satan went out from the presence of the Lord and struck Job with painful boils from the sole of his foot to the crown of his head.
ซาตานจึงออกไปจากเบื้องพระพักตร์ของพระเจ้าและได้ให้โยบเป็นฝีร้ายตั้งแต่ฝ่าเท้าของท่านจนถึงกระหม่อมที่ศีรษะ
Now there's a big question here too. Why was Satan in the presence of the Lord anyway?
มันก็มีคำถามที่บางคนอาจจะถามว่าเอ๊ะทำไมอยู่ๆซาตานไปอยู่ต่อพระพักตร์ของพระเจ้าได้ยังไง
That was in the old covenant, remember?
อันนี้อย่าลืมนะคะว่าเป็นสิ่งที่อยู่ในพันธสัญญาเดิม
And Satan got authority through Adam.
แล้วซาตานเองก็ได้รับสิทธิอำนาจนั้นมาจากอาดัม
But now,
แต่ตอนนี้
Jesus defeated him,
พระเยซูได้ปราบซาตานไปแล้ว
and the authority has been taken back.
และพระองค์ก็ได้เอาสิทธิอำนาจนั้นกลับคืนมา
So this is talking about before the cross.
ตรงนี้จึงเป็นเรื่องราวที่พูดเอาไว้ก่อนกางเขนนะครับ
Satan had some rights. Rights he took from Adam, by the way.
คือซาตานมีสิทธิ์ที่จะทำแบบนี้ได้และเป็นสิทธิ์ที่เขาได้รับมาจากอาดัม
And he doesn't have that right anymore today because Jesus defeated him.
แต่ตอนนี้มันไม่มีสิทธิ์นั้นอีกแล้วนะคะเป็นเพราะพระเยซูได้ปราบมันให้พ่ายแพ้ไปหมดแล้ว
Anyway, that's a big topic too.
อันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
But notice that Satan went out from the presence of the Lord and struck Job with painful boils.
ซาตานจึงออกไปจากเบื้องพระพักตร์ของพระเจ้าและได้ให้โยบเป็นฝีร้าย
It was not God.
ไม่ใช่พระเจ้าเห็นไหมครับ
It was the devil who struck Job with sickness and disease.
แต่เป็นซาตานต่างหากที่ทำให้โยบเป็นฝี ร้าย
It was not the work of God, it was the work of the enemy.
มันไม่ใช่เป็นการทำงานของพระเจ้าแต่มันเป็นการทำงานของศัตรู
It's very clear in this verse.
ในข้อนี้เขียนไว้ชัดเจนมากเลย
And yet many Christians have heard that it was God who did it.
แต่ก็มี Christian หลายๆคนที่ได้ยินมาว่าพระเจ้าเป็นผู้ทำ
And did you know that Job did not read this verse?
แล้วคุณรู้หรือเปล่าว่าโยบไม่ได้มาอ่านจากข้อพระคัมภีร์ตรงนี้
Job did not see behind the scenes.
และโยบก็ไม่ได้เห็นว่าเบื้องหลังจริงๆแล้วมันคืออะไร
So Job also believed that it was God who did it.
คือโยบเนี่ยด้วยความเข้าใจผิดก็เลยคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาเป็นเพราะพระเจ้าทำ
But one positive thing about Job is he was faithful to God.
แต่ว่าสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งเกี่ยวกับโยบก็คือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาก็ยังซื่อสัตย์กับพระเจ้า
But he believed that God brought this to him.
แต่เขาไปหลงเชื่อว่าสิ่งที่เขาเป็นเนี่ยเป็นเพราะพระเจ้าอยากจะให้เกิด
But at the end of the book of Job,
แต่ถ้าคุณไปดูจากตอนท้ายของหนังสือโยบนะครับ
Job changed his mind when he knew the truth.
เมื่อโยบเนี่ยได้รู้ความจริงทั้งหมดโยบก็เลยเปลี่ยนความเข้าใจใหม่
Job said this,
โยบจึงบอกว่า
I've said things I didn't understand.
ก่อนหน้านี้เนี่ยข้าพเจ้าได้พูดอะไรบางอย่างออกไปด้วยความเข้าใจผิด
Now I see.
แต่ตอนนี้ข้าพเจ้าเห็นแล้ว
Now I know.
ตอนนี้ข้าพเจ้ารู้ แล้ว
And now I repent.
และข้าพเจ้าขอกลับใจใหม่
When he had a right view of God,
เมื่อเขาเริ่มมีมุมมองที่ถูกต้องกับ พระเจ้า
there was a restoration that happened in his life.
มันก็มีการกู้คืนในชีวิตของเขาเกิดขึ้นเลย
He thought it was God.
ก่อนหน้านี้เขาคิดว่าเหตุการณ์นั้นมาจาก พระเจ้า
And he found out it is not God.
แต่ในที่สุดเขาก็พบว่าพระเจ้าไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นเลย
Because Satan went out and struck Job, it said.
เพราะว่าซาตานเนี่ยเมื่อออกไปจากพระพักตร์ของพระเจ้าแล้วก็ไปทำให้โยบเป็นฝี ร้าย
It was not the work of God.
มันไม่ใช่การทำงานของพระเจ้า
My friends, the sad thing is this,
สิ่งที่มันน่าเศร้ามากเลยนะ ครับ
that in the body of Christ, many Christians call the work of the enemy the work of God.
ก็คือการที่ Christian หลายๆคนเนี่ยเรียกสิ่งที่มารทำว่าพระเจ้าทำ
And many times,
และหลายๆครั้ง
out of ignorance, out of wrong teaching,
ด้วยการสอนที่ได้รับมาแบบผิดๆหรือว่าการขาดความรู้ที่ถูกต้อง
God is a good father.
คุณรู้ไหมครับว่าพระเจ้าจริงๆเป็นพ่อที่แสนดีมาก
He wants the best for you like any father.
คือพระองค์อยากจะให้สิ่งที่ดีที่สุดกับคุณเหมือนพ่อคนอื่นๆแหละ
Actually, better than any father. <laughs> He's a perfect father.
จริงๆแล้วเนี่ยพระองค์ดีกว่าพ่อทุกคนในโลกนี้ด้วยซ้ำเพราะพระองค์เป็นพ่อที่สมบูรณ์แบบที่สุด
And so God is not the author of sickness.
ดังนั้นพระเจ้าไม่ได้เป็นผู้ที่สร้างความเจ็บป่วยใดๆขึ้นมา
God did not put that sickness on you.
พระเจ้าไม่ได้เป็นผู้ที่ทำให้คุณเจ็บป่วยนะครับ
Jesus paid the price.
พระเยซูจ่ายราคาให้ คุณ
And now God wants to heal you.
แล้วตอนนี้พระเจ้าต้องการรักษาคุณ
When you repent in your mind,
เมื่อคุณเนี่ยกลับใจของคุณใหม่จากในความคิดของคุณ
restoration happens.
คุณจะเห็นการกู้คืนเกิดขึ้น
God is a good God.
พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่แสนดีนะครับ
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, I receive my healing today.
พระบิดาวันนี้ลูกขอรับการหายโรคของลูก
Sickness and disease is not your will.
ความเจ็บป่วยและโรคภัยไข้เจ็บไม่ใช่น้ำพระทัยของพระองค์สำหรับลูก
So I reject them in my life.
ลูกจึงปฏิเสธไม่ยอมรับมันในชีวิตของลูก
And I receive the gift of healing.
และลูกขอรับของประทานในการรักษาโรคของพระองค์
In Jesus' name.
ในพระนามพระเยซูเอเมน
Amen. Well, have a good day. God bless you.
ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะครับและขอพระเจ้าอวยพรทุกๆคนเลยนะครับ
It is our passion to see you walk in victory.
เป็นความมุ่งมั่นและปรารถนาในใจของเราที่จะได้เห็นคุณดำเนินชีวิตอยู่ในชัยชนะนะ ครับ
The victory that Jesus has paid for you at the cross.
เป็นชัยชนะที่พระเยซูคริสต์ได้จ่ายชดใช้ให้กับคุณที่กางเขน
And to see you walk in the purpose that God has created you for.
แล้วการที่จะได้เห็นคุณดำเนินชีวิตตามจุดประสงค์ที่พระเจ้าสร้างคุณขึ้นมา
And you can do that through the revelation of the Word of God.
แล้วคุณเองสามารถจะทำได้โดยการเปิดเผยความจริงที่มาจากถ้อยคำของ พระเจ้า
And that's the reason we make our teachings available to you.
และนี่คือเหตุผลเองที่เราได้จัดเตรียมคำเทศนาดีๆไว้ให้กับทุกๆคน
So please subscribe to our channel.
ก็อย่าลืมที่จะกด subscribe ในช่อง YouTube ของเรานะครับ
And don't forget to click the bell icon
และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ ครับ
so that you can be notified when we have new sermons.
เพื่อคุณจะไม่พลาดคำเทศนาดีๆนะ ครับ
So take advantage of these teachings
ยังไงก็อยากจะให้เราได้ฉวยประโยชน์จากคำสอนเหล่านี้นะครับ
and experience all that God has for you.
เพื่อคุณเองจะได้รับประสบการณ์กับทุกอย่างที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ให้
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ